สวัสดีค่ะ เจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สัญญาพามากินนะคะ พี่น้องขาอันนี้แจ่วเอแจ่วต้นหอมนะคะ พี่น้องขา แล้วก็มี ปูนาดองค่ะนี่ปูนาดองจากปลาทู ปลาทูตัวใหญ่นะคะ ผักเสี้ยนดองนะคะ ก็มี เอมะเขือคืนมะเขือ มะเขือ มะเขือเปราะค่ะพี่น้องขามาค่ะ ตักข้าวก่อนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้องขาตักข้าวก่อนจ้า ล้างมืออยู่ข้างหลังค่ะ นี่ค่ะ นี่ข้าวสวยค่ะข้าวสวยร้อนๆค่ะพี่น้องขามาจ้า มาทานข้าวด้วยกันค่ะพี่น้องขาทุกคนเลยนะคะ พี่น้อง นี่ พี่น้องขาอืมผักเสี้ยนดองนะคะ พี่น้อง อร่อยค่ะ มาค่ะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ สุดยอดเลย ปลาทู ปลาทูเบอร์เลย อร่อย ปลาทู ตัวใหญ่นะคะ สองตัวเก้าสิบ อร่อยครับพี่น้อง มาเด้อ หมอเอ้ยยายตายายตากรบกบเคนียหกบายจากไงนะก็เป็นบก บก จรวก บก ดำกติมปลาทูจ้า เมียนไตทู เมียงเมียงดองค่ะเมียงค่ะ กระดามกระดามดองจ้ะพี่น้อง หมอเอ้ยยายตามกรบเนี่ย ดูสิ กระดามดอง คลั่งคลัง งั้นไม่เอา นี่ โอ้ยออกมาเป็น นี่เลย ดูสิ นี่ กับแจ่ว เดี๋ยวก่อนลูก โอ้ยตาย อืม อร่อย อืม โอ้ย น้ำล้างมือจ้ะ มาจ้ะ อืม อืม บางเจ้าเวียมสงัดตีนี่ มาค่ะ อืม อืม อร่อย ผัดเครื่อง อืม หอมกระเทียม พริกสดพริกเขียวสด ต้นหอม ใส่มะนาวไปนิดนึง อร่อย เมนูข้าวหมดหม้อ จริง ดู ปูนา ดอง ดองเองนะพี่น้องค่ะ โอ้ย อืม อร่อยมาก นี่ ปูนาเนี่ย ร่อนเลยค่ะ ดองแล้วก็ประมาณสองคืนนะ เอาออกจาก น้ำ น้ำดอง เทน้ำดองออก เอาไปแช่ตู้เย็น มันจะร่อน อืม อร่อย อืม ขอเติมข้าวอีกนะคะ นี่ ยังไม่ถึงไหนเลย เร็วมากคลิปอะ <laughs> ไม่ทำ ไม่ ไม่ได้ทำยาวมากนะครับพี่น้องค่ะ ไม่ค่อยมีคนดู อืม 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 ย่างในกระทะเอานะ โอ้ แซ่บหลาย ปลาทูอ่ะ ไม่เปลืองน้ำมัน ผักเสี้ยน กินกับแจ่วเนี่ยอร่อย อืม ก็ อืมน้ำพริกใส่หน่อยนึง แจ่ว พี่น้อง